มาอีกคันแล้วนะครับนี่ scoopy i เวอร์ชั่น2นะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ลุย วันนี้นะครับเราอยู่กับช่างทีนนะครับ กับเจ้า scoopy i นะครับ วันนี้เป็นงานนะครับทำเครื่องใหม่นะครับชุดบนนะครับ ใช้ไปใช้มานะครับคันนี้นะครับใช้ในสวนยางนะครับก็ ไม่มีแรงนะครับ หมดกำลังนะครับ บิดไม่ไปนะครับ เครื่องหลวมนะครับ ควันไหลนะครับ ถึงเวลาต้องชำแหละนะครับสำหรับเจ้าคลิกไอ ตัวนี้เป็นรุ่นที่2นะครับรุ่นหนึ่งจะเป็นไฟเลี้ยวติดด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้รุ่น2รุ่น3ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบกากบาท กับไฟหน้านะครับ ถอดมาเลยนะครับช่างทีน มา แกะเสื้อสูทมาเลยช่างใหญ่ ชุด เอาแหวนออกมาเลย
เออพระเทพบอกให้โทรหาด้วย
จับลูกสูบดีๆ เอามาเบิ้ง นี่นะครับ นี่นะครับ ผ่านการใช้งานนะครับมาหลายปีนะครับนี่แหวนหมอบหมดเลยนะครับผม โอเค สกูปปี้ไอนะครับ เรามาต่อกันนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาช่วง บ่ายๆนะครับช่างทีนนะครับออกไปกินข้าวนะครับ มาดูเจ้าสกูปปี้ไอคันนี้นะครับเมื่อเช้านะครับช่างทีนชำแหละนะครับ ก็เอาลูกสูบ กำลังเอาเสื้อสูบเอาลูกสูบไปคว้านนะครับ มาใหม่นะครับคือพูดง่ายๆเอาเสื้อไปคว้านนะครับ ที่ร้านทอมเตอร์เราอีกสาขาหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็ กลับมานะครับก็จะให้ถอดนะครับวาล์วนะครับ2ตัวนะครับนี่ ถอดวาล์วนะครับทั้งไอดีและไอเสียนะครับเอาไปปาดบ่าวาล์วนะครับทั้ง2ตัว แล้วก็เปลี่ยนวาล์ว2ตัวนะครับไอดีไอเสียนะครับด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันง่ายนะครับเอาไปคว้านก่อนนะครับมันเร็ว กลับมาก็เอามาเสียบก่อนนะครับแล้วก็ฝาเสร็จก็เอามาประกอบที่หลังนะครับ ก็มีน้องๆนะครับถามมานะครับ ในแชท ทเรซซิ่งช็อป นะครับว่าได้ดูคลิปเรียวผมเมื่อเช้านะครับว่า รถของผมนะครับสกูปปี้เหมือนกันตอนเช้าสตาร์ทยากนะครับมันเป็นกับลูกสูบแหวนหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับตอบยากนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้เช็คไม่ได้ดูนะครับ น้องเขาก็ส่งคลิปมาให้ดูนะครับ ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับว่าเป็นกับอะไรนะครับ แต่ตัวนี้นะครับที่แน่ๆนะครับนี่แหวนหมอบหมดเลยนะครับนี่ นะครับหลวมนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทยากแล้วก็มีควันขาวนะครับเกิดจากน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องเช็คดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับมันหลายอย่างหลายประการนะครับ บางทีนะครับก็อาจจะเป็นกับระบบหัวเทียนปลั๊กหัวเทียน นะครับเหมือนกับที่ผมลงคลิปเมื่อวานนะครับปลั๊กหัวเทียนก็เกี่ยวนะครับหัวฉีดปั๊มติ๊กเรือนนะครับเช็คดูเลยนะครับช่างแถวๆบ้านนะครับ ให้เขาเช็คดูเลยนะครับช่างเดี๋ยวนี้เก่งกันทุกร้านนะครับ อยู่ทุกอำเภอทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับเก่งนะครับเดี๋ยวนี้น้องๆเองก็ยังทำเป็นนะครับเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็กำลังเอาไปคว้านนะครับ ถ้ายังไงนะครับคว้านเสร็จเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ฝากเตือนนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้รถออโต้นะครับน้ำมันเครื่องนี่สำคัญที่สุดนะครับ รถเครื่องยนต์4จังหวะนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะรถ AT ออโต้นะครับ เดี๋ยวประกอบจะอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ